อ่านะครับสวัสดี อ่าสมาชิกแฟนเพจนะครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี นะครับก็บ่ได้มาออกคลิปโดนแล้วนะครับยาก อ่าช่วงเมื่อกี้ก็ยากนำงานขาวดำนะครับบ่เลยบ่ได้ออกมา อ่า นำเสนองานนะครับช่วงนี้ก็ อาจจะเป็น ช่วงที่อ่าหลายๆหลายๆพื้นที่อาจจะ เซายิงหนูนะครับอาจจะ อ่าบ่ค่อยมีหมายอาจจะ บ่ค่อยมีหม้องจะหา หากินนะครับหาอยู่หากินนะครับหายาก นะครับหลายๆค่ายอาจจะงานอาจจะบางแล้วแต่ว่าของผมนี่บ่มีบาง <laughs> รู้สึกว่า หมดใกล้สิหมดช่วงฤดูก็แฮ่งหนานะครับเพราะว่าทางอื่นเพิ่น อ่ามีนาปังนะครับก็มีเริ่มมีหมายมีหยังให้ยิงอยู่ อ่านี่ก็เป็นตอกผิวข้าง นะครับ <coughs> ผิวข้างชุดแรกนะครับชุดแรกที่ อ่าได้ไม้ดำขวัญนะครับไม้ดำขวัญได้มาลำนั้นนะครับลำที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้ครับ <coughs> อ่าเป็นลำที่แก่จัดนะครับอายุประมาณสามปี <coughs> คอแห้ง นะครับอายุประมาณสามปีนะครับรู้สึกว่าสีไม้งามพิเศษนะครับชุด อ่าเป็นลำแรกนะครับลำแรก เดี๋ยวจะส่งงานนะครับ ก็ <coughs> มี <coughs> โอ้ย คอก็ได้ ก็มี เอฟ ซี บางคนนะครับถามเข้ามาว่าเอ่อ เอ่อถามมาโดนแล้วล่ะนะครับว่าตอก ของนายพรานเป็นหยังคือบ่เคลือบ บ่เคลือบอ่าบ่เคลือบเส้นตอกนะครับคือจั่งค่ายอื่นผมก็ เรื่องนี้ก็เดี๋ยวสิอธิบายสู่ฟังนะครับว่าเหตุผลเป็นหยังคือบ่เคลือบ การเคลือบเคลือบผิวเส้นตอกก็ดี อ่าดีระยะ ให้ถือว่าดีในระยะแรกๆนะครับ อันนี้บ่ได้ว่าของไผเด้อเพราะเอ่ออาจจะมีหลายๆค่ายเพิ่นเคลือบที่เห็นเส้นตอกเงาๆดำๆนะครับ อันนั้นคือเพิ่นเคลือบอาจจะมี อ่าแลกเกอร์เคลือบนะครับแลกเกอร์กระป๋องหรือว่าเป็นอ่า เป็นแลกเกอร์เคลือบพิเศษนะครับป๋องหนึ่งก็อยู่ประมาณห้า ห้าร้อยถึงหกร้อยนะครับ การเคลือบไม้ดีนะครับถามว่ากันกันน้ำกันหมอกได้บ่ก็กันได้ระดับหนึ่งนะครับแต่บ่แม่นสิกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าธรรมชาติของไม้นี่ การดูดซับต่อให้มี แลกเกอร์ ความชื้นเกิดจากภายในคือเก่านะครับ อ่าสังเกตรถนะครับรถถ้าเราบ่เปิดแอร์อากาศเย็นข้างนอกอุ่นข้างในนะครับมันจะเป็นหมอกเกิดความชื้นได้นะครับเปียกคือกัน อ่าทฤษฎีหรือหลักการง่ายๆนะครับเด้อถ้าเราใส่ไปโดนๆระยะยาว ตอกที่เคลือบนะครับ ถ้าเกิดความชื้นแล้วผึ่งนะครับมันจะเกิดการตกสะเก็ดนะครับ ตกสะเก็ดในเส้นตอกจะเป็น อ่า คล้ายๆเม็ดขี้เกลือนะครับ จะแตก เพราะว่าตอกเรามีการสั่นสะเทือนนะครับ สั่นสะเทือนในที่นี้ก็คือการสั่น การหาหนูนะครับ เวลาเราเคาะกันโดนๆนะครับ แผ่นฟิล์มที่มันเคลือบอยู่มันจะแตก ตกเป็นเกล็ดสะ อ่า ตกเกิดการตกสะเก็ด แล้วก็เฮ็ดให้เส้นตอกเราเสียงเพี้ยนนะครับ มันสิมีผลในระยะยาว จากนั้นมาเสียงก็สิเริ่มเปลี่ยนไป อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมบ่เคลือบนะครับ ก็คือเราสิคง คงสภาพไม้ไว้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือไม้ไผ่แต่ละชนิดนี่เสียงจะบ่คือกันนะครับ ถ้าเราไปเคลือบก็ส่ำเราเอา อ่า เพิ่มชั้น ชั้นความหนาแน่นของไม้เข้าไปอีกนะครับ อย่างเช่น อ่า ทฤษฎีง่ายๆนะครับ ผมจะเว้าสู่ฟัง อ่า ลองน้าๆลองเอา สิตบมือนี่ ตบมือเปล่าๆเบิ่งเด้อ ตบมือเปล่าๆมันสิดังชัดแม่นบ่ แต่เราลองเอาถุงมือสุบนะครับ บ่ต้องเอาถุงมือ เอาถุงยางสุบมือนะครับ ลองตบเบิ่ง เสียงจะเป็นแบบนั้นนะครับ คืออันนี้คือเหตุผลที่ผมบ่เคลือบ ก็คือผมสิให้มันคงสภาพไม้ไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียงไม้สิเป็นธรรมชาตินะครับ อ่า การเคลือบไม้มันดี แต่มันบ่ได้ดีระยะยาวนะครับ อันนี้คือผมบอกข้อเสียให้ฟัง ผม ที่ผมบ่เคลือบบ่แม่นว่าบ่อยากเคลือบนะครับ ผมเบิ่งแล้วมันมีข้อเสีย ผมเคยลองมาแล้วนะครับ มันมีข้อเสีย อันนี้คืออธิบายสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับเด้อ ประมาณนี้ อ่า ทำความเข้าใจนะครับว่าเป็นหยังผมคือบ่เคลือบนะครับ ส่วนตอก ตอกเนื้อผมจะใช้ไม้ด้ามขวานอย่างเดียวนะครับ ตอกเนื้อสิบ่ใช้ไม้ไผ่อย่างอื่น เพราะผมลองมาแล้วคือ คือเสียงไม้ด้ามขวานจะแน่นที่สุดนะครับ เท่าที่ผมเฮ็ดมา เป็นเสียงไม้ที่แน่นแล้วก็เสียงดีนะครับ เอ่อ แต่การ การจักตอกนี่ก็คืออย่าปล่อยให้แห้งนะครับ จักพยายามจัก อ่า จักไม้สดแล้วก็ตากครึ่งแดด แล้วก็มารีด แล้วก็ตากอีกครึ่งแดดนะครับ อันนี้คือสูตรของผม ผู้ใดอยากลองก็เอาไปลอง บ่หวงวิชานะครับ อ่า เดี๋ยวฟังเสียงเบิ่งนะครับ ไม้ด้ามขวานเป็นจั่งใด อ่า บ่ทันได้เข้าด้ามนะครับ บ่ทันได้เข้าด้าม อืม ประมาณนี้นะ เออ นะครับ ในส่วนมื้อนี้ก็ช่วงเช้าเดี๋ยวสิเฮ็ดต่อเพิ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวสิช่วงบ่ายผมจะขึ้นงานผาแล้วนะครับ มีหยังก็สอบถามเข้ามาเบิ่งเด้อครับผม